สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม Nutyo ใน Summoners War Sky Arena ครับ และสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาแชร์ทีมลงดัน ป้อมยักษ์ห้วงอเวจีนะครับผมหรือ ขั้นกว่าที่เป็น Abyss นั่นเอง ก็สำหรับดันโกเลมเนี่ยตอนแรกเราก็ ลงกันชิวๆด้วยทีมสามอินุหรือว่าทีมฟงทีมพิษ แต่พอมาเป็นดัน Abyss นะครับผม เนื่องจากว่าไม่สามารถใช้ตัวซ้ำได้ พิษก็ไม่ติด เราก็ต้องมาหาทีมกันใหม่นะครับผมแถมบอสแม่งก็เก่งขึ้นถึกขึ้นด้วย และทีมที่ผมใช้ณตอนนี้นะครับ วันนี้ก็มาแชร์ก็เป็นทีม โจ๊ก โจ๊กเป็นตัวเอาไว้เคลียร์ทางนะครับผม แล้วก็จะมีกิฟฟอน กิฟฟอนเนี่ยเป็นเหมือนตัวค่อนข้างสำคัญเลย เพราะว่าเขา มีเกราะแตกมีหักดาบ แล้วก็มี buff speed แล้วก็ skill สองเขาเนี่ยเขาทำ damage ได้ด้วย ก็ใส่เป็น สาย damage ไปนะครับ ช่วยทำ damage บอสได้ อ่าแล้วก็จะมี คนเถื่อนครับ นี่ก็จะเป็นตัวจี๊ดทีเด็ด อีกหนึ่งตัวเลย ก็ใส่ อี เอ็กซ์ Shield นะครับผม แล้วก็จะมีสวรรณาหรือว่าเสือลมที่ผมใช้เนี่ย ก็เป็นเหมือนตัวสำคัญเหมือนกัน เปิดเกาะลดเกต ปุ๊บ แล้วก็ตัวสุดท้าย อีฟิตมืด อีฟิตมืดนี่ก็ทีเด็ดเหมือนกันครับ ตัวเนี้ยเวลาเจอ ดัน Abyss ห้องบอสอ่ะ มันจะมีเสา มันจะทำเกาะแตกเรา แล้วถ้าจังหวะดีๆ มันก็จะช่วยล้างเกาะแตกออกไปทำให้เราไม่ตายนะครับผมสำหรับอีฟิตมืด การเรียงลำดับ speed ของทีมนะตอนนี้นะครับ ผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรไอ้กิฟฟอนมากเลย มันเป็นตัวที่ผมไว้ใช้ลงดันอื่นๆอยู่ก็เอามาใช้ได้เลย นะครับกิฟฟอนออกตัวแรก แล้วก็เสือลมครับ เสือลมก็เช่นกันเป็นตัวกันบ้านซิกวอลที่ใช้มาอย่างเนิ่นนาน มีแม่นยำติดไว้หน่อย นะครับผม แล้วก็ตัวที่สามตอนนี้ที่ออกก็น่าจะเป็น นี่ครับ คนเถื่อนลม ทำคีร้อยไปเลยอะ แล้วก็ตามด้วยเวโลมอสนะครับอีฟิตมืดใส่ อี เอ็กซ์ stat ประมาณนี้ แล้วก็โจ๊กโจ๊กลมนะครับ เป็นโจ๊ก อ้วนที่ทำไว้นานแล้วเช่นกัน ไปดูรูปแบบการเล่นว่ามันจะออกมาหน้าตายังไง ก็อย่าลืมตั้งตีบอสระหว่างทางไว้ด้วยนะ ปั๊บ เนี่ยเสือเปิดเกาะปุ๊บ คนเถื่อนปั๊บ แล้วก็โจ๊กสาด คือโจ๊กอ่ะ มันไม่สามารถสาดทีเดียวตายเว้ย เนื่องจากดันนี้มันถึก ก็จะต้องใช้ตัวอื่นคอย ช่วยนะ ซึ่งณที่นี้เราก็ใช้คนเถื่อนที่มี buff ดาบด้วย แล้วก็เป็น skill หมู่ด้วย โอ้โห ทรงไม่ดีและงาน งานเจอบอสระหว่างทางแช่แข็งรัวๆ เนี่ย กิฟฟอนเปิดเกาะ ป๊าบ ฝากเคลียร์หน่อยเร็วเพื่อน อืม โอ้ย เออ บัฟโจ๊กซานหน่อย ป๊าบ เนี่ยป่ะ ขนาดมีบัฟดาบแม่งยังสาดไม่หมดเลย แล้วก็มาถึงห้องบอสครับ ไม่ช่วยกันเปิดเกาะเลยฮะ อย่างน้อยก็มีบัฟดาบ ซุปเปอร์คลัชไป ลดเกรดเสาได้ เมื่อเราโจมตีครบเจ็ดทีครับ ปกติมันจะสวนไปที่ตัวเดียวใช่ไหม แต่คราวนี้บอสร่าง Awake แม่งสวนหมู่ครับผม อืม แย่แล้วครับผม ทรงอย่าง bad แซดอย่างบ่อย คุณพี่ไม่ยอมเปิดเกาะ คุณพี่ไม่ยอมเปิดเกาะ ทรงอย่างแบดละ อืม แบดแน่ๆ รอดไหม เรายังเหลือเสืออยู่ในร่าง ในร่างนี้อาจจะรอดก็ได้ ปับปับ ช่วยกันทำมาหากินแล้วพวกพ่อ อย่าให้พ่อต้องขายหน้าเขานะ ก่อนขึ้นรีวิวเนี่ย นายสามารถฟาร์มได้ชิวๆไม่ใช่เหรอ พอจะมาทำรีวิวแชร์ทีมปุ๊บ ล่อไปสองนาทีเลยครับทุกคนตบมือ <laughs> ไม่ตัดออกด้วย ดูอีกสักสองรอบแล้วกัน โชว์พลังเขาหน่อยดิ อืม อัดเข้าไป ก็สำหรับวันนี้ถือว่าทีมนี้มันจะเคลียร์ทางได้ปานกลางแล้วกัน เนื่องจากไอ้โกเลมระหว่างทางเนี่ย ถ้าใครไปอ่าน skill ดูจะรู้ว่ามันมี passive นะ ยิ่งใกล้ตายแม่งยิ่งโดน damage เบาลง แล้วตอนนี้ทีมเรามีเปิดเกาะได้แค่แบบกิฟฟอนกับเสือลมนะ ถ้าผมเอาเสือลมออกเนี่ย ก็ต้องหาตัวเกาะแตกดีๆมาสักตัว ซึ่งเดี๋ยวก็กำลังคิดอยู่นะว่าจะปรับทีมยังไง แต่ตอนนี้เป็นทีมที่ลองแล้วค่อนข้างค่อนข้างชัวร์อยู่ แล้วเวลาก็จะอยู่เฉลี่ยประมาณนาทีครึ่ง แต่เมื่อกี้ไอ้รอบแรกมัน เนี่ยรอบนี้ก็เริ่มอีก <laughs> เอ ไอ มั่วซั่วไปหมดอ่ะ เนี่ยดูดิกว่าจะศาสตร์ไอ้เหี้ยเลือดเหลืออยู่ติ่งหนึ่งจะเอาแล้วครับรอบนี้ โอ้โหรอบนี้มันครบเซตหรือเปล่า คุณสามารถเปิดได้ทุกสิ่งอย่างพร้อมกับ branding เข้าไป โกเลมทุบกลับมา super crush ลดเกตติดด้วยครับอัดเข้าไป โอ้โหแต่ว่า buff ดาบช้าไปฮะ buff ดาบช้าไปถ้า buff ดาบเร็วกว่านี้ buff ดาบเร็วกว่านี้ก็จบเร็วกว่านี้แน่นอน รอบนี้ห้องบอสทำได้ดีแต่ระหว่างทางค่อนข้างแย่นะน่าจะนาทีสี่สิบนั่นไง แย่จุง เอาละครับรอบที่สามโอกาสแก้ตัวรอบที่สาม ทำให้มันดีๆหน่อยนะลูก อาจจะต้องมีรอบสี่หรือเปล่า จริงๆเรามีตัวเคลียร์เป็นโจ๊ก โจ๊กกับไอ้คนเถื่อนนะ เสือลมเนี่ย เสือลมมันเป็นมอนหายากสำหรับทีมนี้ด้วยเผื่อบางคนไม่มีเดี๋ยวผมต้องไป ทำทีมใหม่ หาตัวที่แบบพอใช้ได้ ใครมีไอเดียคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ซูเปอร์ครัช เกาะแตกหน่อยลูก ไม่แตกสักที เนี่ยมึงขยันกัดธรรมดากันจังเลย <laughs> ตุ้ม มีใครตายไหมยังไม่ตายครับเนื่องจากเราหักดาบเขาติด เนี่ย ในที่ผมบอกเกาะแตกปุ๊บอีฟิตเรายังพอช่วยล้างได้นะ แล้วก็อีฟิต กระทืบหน่อยเร็วอีฟิต ถ้ากระทืบมันแรงมากจริงๆน่าจะประมาณสี่สิบวิ เอ้ยรอบนี้เร็วทุกคนรอบนี้นาทียี่สิบช่วยดึงค่าเฉลี่ยว่ะ นาทียี่สิบวิเอาใหม่ลูกพ่อขออีกเกมหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งสวยๆนะ เราต้องมานั่งลุ้นอะไรกับ เอ ไอ อะไรแบบนี้ด้วยนะ ผมกำลังคิดว่าตัวที่มันจะแทนเสือลมได้เนี่ย ตัวอะไรดีวะ ตุ้มตายไปเออเหมือนจะเคลียร์ทางไว้ด้วยเว้ยเฮ้ย โอ้โหพี่ สาดเข้าไปเอาวะ เอาวะ เปิดเกาะ เปิดเกาะกิกันติกรอเอ้ยสวย อือหือบับดาบด้วยซูเปอร์คลาสชื่อ ส่งมาแล้วครับเกมนี้ โอ้โหติดทุกสิ่งอย่าง สวยงามมาก ยังพอช่วยดึงค่าเฉลี่ยไม่ให้เขินมากนะ อย่าหลุดจากหนึ่งนาที ค่าเฉลี่ยหนึ่งนาทีสามสิบวิไปไกลเลย โอ้โหเร็วกว่าเดิมมาทุกคน โอเคฮะ ดึงค่าเฉลี่ยกลับมาเป็นหนึ่งนาทีสามสิบหกวิจากสี่รอบนะ <laughs> ก็ผมว่าถ้ารันไปเรื่อยๆอ่ะมันก็คงจะประมาณเนี่ยแหละ หนึ่งนาทีครึ่งไม่เกินหนึ่งนาทีสี่สิบวินะ แต่มันมีไอ้รอบที่มันแบบ ผิดพลาดเกินไปรอบไปสองนาทีนี่มันแบบช่างหน้าขายหน้าจริงๆโอเคประมาณนี้นะครับผม อ่าและนี่ก็คือทีมลง ป้อมยักษ์ห้วงอเวจีนะครับหรืออบิดแบบ hard นั่นเอง ก็ใครมีมอนก็ลองทำดูแล้วกันตำแหน่งเสือลมเนี่ย อาจจะเป็นตัวเกาะแตกดีๆสักตัวหนึ่งเปลี่ยนออกไปแล้วลองดูว่า ระยะเวลามันจะดีขึ้นหรือช้าลงอันนี้ก็ลองปรับดูแล้วกันนะแต่ตอนนี้ทีมเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างลงตัวเพราะว่าเสือลมมันชนะธาตุด้วยแล้วมันมีสองร่าง ถ้าเวลาฉุกเฉินจริงๆมันโดนตบลงมาจากหลังปุ๊บอ่ะ มันก็ยังมีร่างคนอีกร่างหนึ่งที่แบบพอทำ damage ส่งท้ายได้นะ ผมเจอช็อตแบบนั้นบ่อยๆก็เลย ยังไม่ fail ยังไม่ค่อย fail นะครับทีมนี้ แต่ถ้าเราเปลี่ยน ไออีฟิตเป็นเคาเกอร์อ่ะผมเคย fail ไปแล้วผมก็เลยค่อยๆปรับมาเรื่อยๆ นะครับอ่ะสำหรับ rune อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปก็ กิฟฟอนตัวแรกนะครับผม เป็นกิฟฟอน damage speed จริงๆ speed ลดลงก็ได้นะถ้าไม่ได้ไปใช้ที่อื่น แล้วก็ตามด้วยเสือลมครับผม พวกลงดันไม่จำเป็นต้องใส่วิวก็ได้นะจะไปใส่ไฟใส่อะไรเสริมก็ได้ แล้วก็อีฟิตมืดนะครับ อี เอ็กซ์ อันนี้ก็คนเถื่อนลมแล้วก็โจ๊กครับโจ๊กเป็นโจ๊กที่ ทำยังไงก็ได้ให้สัตว์แรงที่สุดแล้ว speed ก็สักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ อย่างนี้แหละฮะ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมก่อนจากก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันเดี๋ยวถ้ามีทีมใหม่อะไรยังไงก็จะทำออกมาเป็นไกด์เหมือนเดิมนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย